เองมาหา รักษาพ่อเอง
อ๋อครับ
บ่ตบ หางก็บ่ติด
แต่ไม่ได้มีใครให้เห็นวะ
ฮะ
ไม่ได้มีใครให้เนาะ
บ่มีเลยมาเอง
เนี่ยครับ พระองค์นี้ไม่ได้มีใครให้นะครับผมเดี๋ยวเสียง ไม่ได้มีใครให้ครับ คือ เสด็จมาเองนำมาให้คุณตาเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ ติดตามช่องสไตล์คนมุทรนะครับผม ก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ช่วงนี้ก็คือกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็มา เยี่ยมพ่อกับแม่นะครับ ผมแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้นะผมอยู่ที่ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับผมนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ คือพอดี มีลุงคนหนึ่งครับ แกมีพระเครื่องวัตถุมงคลที่สะสมเป็นพระท้องถิ่นแต่มีประสบการณ์นะผม เดี๋ยวไปคุยกับคุณลุงแกแล้วก็ไปดูวัตถุมงคลนะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เดินไปหาคุณลุงนะครับ บรรยากาศที่ แสนจะเรียบง่ายนะครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ นี่ครับไปดูว่า พระที่คุณลุงเก็บไว้มีประสบการณ์นะครับ เก็บไว้แบบบ้านๆนะครับ
หลวงปู่คูณ
อ๋อนี่หลวงพ่อคูณ
หลวงปู่เงิน
อ๋อ
อันนี้หลวงปู่อินหลวงปู่ดาว
ครับ ครับ อ๋อ นี่เป็น รูปถ่าย พระหลวงปู่อินหลวงปู่ดาว
เงินเดือนบาทตะเกานี่
อ๋อ หลวงพ่อคูณนี่ หลวงพ่อเงิน เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ
นี่ก็มาใช้ดีเลย
สภาพสึกหมดแล้วครับผม สภาพ
โอ้ย
เก็บไปได้มาโดนแล้วบ่นี่ ของไผ่ของไผ่
20 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
ผู้เงินนี่
แล้วหลวงปู่อินปู่ดาวล่ะ
ผู้เดียวผู้เราอยู่กับเขาตลอดอยู่
อันนี้
100 ปีแล้ว
ทันเพิ่นบ่
ทาน
ทันหลวงปู่อินหลวง
หยอไปยังเนี่ยหยอไปยังเนี่ย
ปู่ดาว อ๋อ นึกว่ามีเหรียญ
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมันมี ในมืออย่าง ในมืออย่างนี่
อยากเห็นมันสิ
เห็นแล้ว
อยากเห็นบ่
จะเห็นแล้ว
ของแท้เนี่ย เพราะว่าอยากมาจากไสเพิ่นหัวมาหาพ่อเอง
อ๋อ
กูอันนี้กูให้ใครไม่ได้
เออเบิ่ง
เดี๋ยวเห็นมือเด้อเด้อ
ครับ อันนี้ ได้ไม้แบบไหนนี่
เพิ่นมาเอง
มาเอง
ดูร้ายละ
อ๋อ
สาธุหลวงปู่เอ้ยผมบอกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเราบอกให้ฟังนะ รุ่นเนี้ย ได้มาจากไหนครับ
มาเพิ่น
ได้
วันพระวันเสาร์สงฆ์เพิ่นออกแสงออกมา
อ๋อ
บาดนี้ก็นอน ตกนอน มือแปดคำที่หาคำ บาดนี้ก็มาตกท่านเอือกของเอง
อ๋อ
แล้วก็ มุงก็ว่าขาด
คือ มา15 ค่ำใช่ไหมครับ แล้วก็ เหมือนพระท่านเสด็จมาเองหล่นใส่
วันพระ หน้าอก
หน้าอกโดยที่มุ้งก็ยังไม่ขาดนะครับ
อืม อืม
ถ้าท่าน
อืม
เสด็จลงมานี่เองก็คือเก็บไว้เป็นพระผู้บุญเนาะ
อืม
บารมี ได้มาดลแล้วบ่
ว่าเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วเห็นบ่อ๋อในสิ่งมหัศจรรย์ครับ เป็นมหัศจรรย์
ติดละ นี่ติดมาผักติดจบไปเลย
อ๋อเก็บไว้เดี๋ยวเสียง ไม่ได้มีใครให้ครับคือ เสด็จมาเองนำมาให้คุณตาเองนะครับ เป็นพระสมเด็จเป็น
คืองานเหรอ
คล้ายๆเนื้อเรซินนะผมเดี๋ยวต้องลงกล้องอีกทีหนึ่งนะผม อ๋อ มีจาน ด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าจากที่ไหนนะครับ
มาเองตรงนี้เองหัวมาเอง
คือตกใส่
มุงก็ว่าขาดตกใส่เอง
อ๋อตกใส่หน้าอกเองนะครับผมคือเหมือนว่าท่านเสด็จมาโปรดเองนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ นี่
เปิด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 
สมเด็จ
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง มีคนมาเอง
มีแค่นี้เหรอมีอีกวะมีแค่นี้
บ่มีหรอก
ศาลาปูนเจริญสุข เป็นพระแท้ นี่ก็เป็น
หลวงพี่หลวงปู่ดาวหลวงปู่เงินเนี่ย
พ่อเงิน
หลวงปู่หลวงปู่คูณหลวงพี่หลวงปู่ดาว
นี่หลวงพ่อคูณ พ่อคูณ อันนี้ได้มาจากไสนี่
เอาเข้าบ้านเขาหลวงพี่หลวงปู่ดาวย่อไปอยู่ย่างเนี่ย
แมนยูนี่รูปไทยได้มาจากไสสมัยใด
ถ้าไอ้ ลุงศูนย์มาให้
ผู้ใดนะ
ลุงศูนย์มาให้
อ๋อศูนย์มาให้
มียังดอกเบิดแล้ว เหรียญเก่า เหรียญบาทเก่า เรื่องว่าเขา
เมายังหนึ่งมือเนี่ย
โอ้ยฟังกูอยู่บ้านมึงดูว่าหั่น แม่มันก็กูหมู่กัน
ครับ
เรื่องว่าเขาแท้แน่นอน
ครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ
เขาแท้แน่นอน
เจาะ อันนี้เป็น เหรียญกรุงสยาม รัชกาลที่5รัชกาลที่5ครับเป็นเหรียญเก่าเหรียญแท้นะครับนี่ เจาะ
เจ้าแค่คอ
เจาะให้คอ
อยู่กัน หาเบิ่ง
นี่คือทำไมนะ
มีดอกบ่ทัน
นี่ครับ นี่ก็เป็นนี่สึกหมดแล้ว เพราะเงิน
ไว้ไอ้ของแท้เนี่ย
ครับของ
ของแท้เด้อของพี่ผู้เฒ่าของแท้
ขอบคุณคุณลุงนะครับ คุณตาที่เอาพระมาให้ชมนะพระบ้านๆที่เก็บแบบบ้านๆฮะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ